ไปต่อกันที่ข่าวน่ายินดีนะคะ ของนักร้องนักแสดงสาวพี่หญิงรฐาค่ะ ที่ล่าสุดวันนี้ก็ได้ควงแฟนหนุ่มนะคะ คุณตุลกุตุลยเทพเนี่ยเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดชื่นมื่นเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยวันนี้นะคะ ก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเจ้าสาวอีกด้วยละค่ะ จัดพิธีแต่งงานแบบสุดอบอุ่นเรียบง่ายนะคะ กับธีมเจ้าหญิงในฝัน แถมก็ยังมีเพื่อนแก๊ง 2002 ราตรีร่วมเป็นเพื่อนเจ้าสาวแบบครบทีมด้วยค่ะสำหรับบ่าวสาวป้ายแดงหญิงรฐาและตุลตุลยเทพนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็เผยค่ะว่าวันนี้เป็นวันสุดพิเศษ เพราะว่าตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเจ้าสาว โดยตุลก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับทางแม่น้อยโพงามนะคะ ว่าจะรักแล้วก็ดูแลหญิงเป็นอย่างดี ซึ่งความรักของทั้งคู่ค่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างคุยกันได้ทุกเรื่องเป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นทั้งแฟนแล้วก็เพื่อน โดยมีคำมั่นสัญญาต่อกันด้วยนะคะว่าถ้าทะเลาะกันต่างฝ่ายต้องยอมปรับความเข้าใจกันภายใน 24 ชั่วโมง ส่วน plan ฮันนีมูนตอนนี้ยังไม่มีแบบ 2 คนนะคะ แต่ก็จะมีทริปกับเพื่อนๆ แล้วก็ทริปกับคุณแม่ค่ะ โดยเรื่องทายาทเนี่ยยังไม่ได้วางแผนเอาไว้ค่ะ
หญิงเป็นคนที่อยู่ด้วยเรารู้สึกว่าสบายใจครับ คือเราคุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็เขามีคำปรึกษาที่บางทีเรามีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็ปรึกษาเขาแล้วเขาให้คำปรึกษาเราได้
รู้สึกว่าอยู่ด้วยเราสบายใจอย่างว่าคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกปลอดภัยสบายใจ แล้วก็วันดีๆมันมีเยอะค่ะ แต่วันที่ไม่ดีเราพร้อมที่จะแบบหันหน้าคุยกันด้วยเหตุผล คือเราไม่เคยเกิดกฎกันเกินแบบ24 ชั่วโมงเลยนะคือเราคุยกันเสมอว่าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาหรืออะไรไม่พอใจ มันจะมีใครสักคนยอมก่อนเสมอ ไม่ใช่เขานะ ไม่ใช่หญิงนะ คือต่างคนมันจะเป็นมันไปด้วยธรรมชาติเอง